คืนสยองในห้างร้างในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีห้างสรรพสินค้าเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่ริมถนนสายหลัก ห้างแห่งนี้เคยเป็นศูนย์รวมความคึกคักของผู้คนเมื่อสิบปีก่อน แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนาในห้องเก็บของชั้นล่าง ห้างก็ถูกทิ้งร้างตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่ในตอนกลางวัน เพราะเล่าลือกันว่ามันเป็นที่สิงสถิตของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์คืนนั้น นัทเด็กหนุ่มวัยรุ่นผู้ชื่นชอบการท้าทายเรื่องลี้ลับ ได้รับคำท้าจากเพื่อนในกลุ่มให้เข้าไปในห้างร้าง และถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องเล่านั้นไม่มีจริง ด้วยความอยากรู้อยากลอง นัทจึงตัดสินใจตอบรับคำท้า โดยไม่ลังเล เวลาเกือบเที่ยงคืน นัทเดินทางมาถึงห้างร้าง พร้อมกับไฟฉาย และกล้องมือถือ เขาก้าวเข้าไปในประตูหน้าที่บานกระจกแตกร้าว เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังสะท้อนก้องในความเงียบงัน ข้างในห้างเต็มไปด้วยซากเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกรื้อถอน ฝุ่นหนาปกคลุมทุกอย่างเหมือนผ้าห่มสีเทา เมื่อเดินเข้าไปลึกขึ้น นัทเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจับจ้องเขาอยู่ แม้จะมองไม่เห็น แต่ความรู้สึกนั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เขาเดินผ่านโซนของเล่นเด็ก นัทเห็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งที่นอนอยู่บนพื้น ทันใดนั้นตุ๊กตาก็ลุกขึ้นนั่งเอง โดยที่ไม่มีใครแตะต้อง นัทตะลึงด้วยความตกใจมือที่ถือกล้องเริ่มสั่น แต่เขาพยายามควบคุมสติ แค่ลมหรืออะไรกดปุ่มกลไกเก่าๆ เขาบอกตัวเอง ก่อนจะเดินต่อไปยังบันไดเลื่อนที่หยุดทำงานนานนับปี เมื่อถึงชั้นสอง เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากทางเดินด้านหน้าเสียงนั้น ฟังดูเหมือนเด็กเล็กๆ กำลังร้องไห้นัทรีบหันกล้องไปทางต้นเสียง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นเงาดำของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน เงานั้นขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ท่ามกลางความมืดนัก ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเธอได้ ใครหนัก นัทร้องถาม แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ดังก้องขึ้นแทน หญิงคนนั้นยังคงก้าวเข้ามาเรื่อยๆ จนใกล้พอที่นัทจะเห็นได้ชัดเจน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ ผมยาวปรกหน้าปกคลุมร่างที่ซีดขาว นัทรู้ได้ทันทีว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ เขารีบหันหลังและวิ่งหนีลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แต่เมื่อมาถึงชั้นล่าง เขาก็ต้องหยุดชะงักเพราะประตูที่เขาเข้ามาก่อนหน้านี้หายไป กลับกลายเป็นกำแพงซีเมนต์ตัน เขาได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่บอกว่าหนีไม่พ้นหอรออกอ นัทพยายามหาทางออก แต่ยิ่งวิ่งก็เหมือนยิ่งวนกลับมาที่เดิม ทันใดนั้นเขาสะดุดล้มลงไปนอนกับพื้นพอเงยหน้าขึ้นมา เธอคนนั้นก็ยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับยิ้มเย็นเยือกที่ทำให้เลือดในกายของนัทเย็นเฉียบ ไฟฉายในมือนัทดับลงในวินาทีนั้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเขาที่สะท้อนอยู่ในความมืด วันรุ่งขึ้นเพื่อนๆของนัทไปตามหาเขาที่ห้าง แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ เหลือเพียงกล้องมือถือที่ตกอยู่ที่พื้น และเมื่อเปิดดูคลิปสุดท้ายในกล้อง ทุกคนต่างขนลุกซู่ เพราะในคลิปนั้นมีภาพของนัทวิ่งหนีสุดชีวิต และเสียงกระซิบแผ่วๆที่พูดซ้ำว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน